พี่น้องชาวราศีกันย์ครับสามเดือนแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ รอฟังข่าวดี รอโอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะกลับมานะครับ เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับ โอกาสสูงได้รับผลสิ่งที่ดีๆ อธิษฐาน ได้รับพรวิเศษครับ ส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีกันย์ทุกท่านครับ คลิปนี้มาพบกับการพยากรณ์ดวงบอกเล่าเรื่องราวของดวงคนราศีกันย์ ในสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ ไตรมาสแรกของปีนี้ ดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาบอกเล่ากันแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะ ว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ส่วนคนที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามที่ขึ้น สถานที่แนวทางการติดต่อไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ ทีนี้มาเริ่มดูดวงของท่านแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อจากนี้ไปมกราคมกุมภามีนาสามเดือนแรกนี้เป็นอย่างไรบ้างดีหรือไม่ดีอะไรที่ควรระวังมาดูกันครับ เรามาเริ่มจากเรื่องที่หนึ่ง มันคือเรื่องของงานนะครับ การงานและการดำเนินชีวิตนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ High Priestess ดวงราชินีพระจันทร์เป็นดวงของความลึกลับ ความน่าค้นหา หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพค่อนข้างจะมากนะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี ชาวราศีกันย์นะครับ คือจะเด่น มี บุคลิกภาพที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ เวลาทำงานท่ามกลางคนจำนวนมาก การติดต่อ การเจรจาการสื่อสาร ก็จะเด่นขึ้นมานะครับ คือสร้างงานได้มีความภาคภูมิใจ มีความเชื่อมั่น แบบว่าทำงานได้สบายนะครับ แล้วก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยเกี่ยวกับความบันเทิง งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการสื่อสารนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่อีกด้านหนึ่งของชีวิต คือจะมีมุมอีกมุมหนึ่ง มุมที่ มีความกดดัน เวลาอยู่คนเดียว เครียด คิดเยอะ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพ ที่ปกปิดอยู่ ไม่ได้บอกใครแต่มันมีความเครียดอยู่ตัวคนเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องดูแลเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของตัวเองมากกว่านะครับ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชาถ้วย ราชาถ้วยก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ จิตใจ ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับในช่วงสามเดือนแรกนี้นะครับคือบางทีก็จะรู้สึกว่า ท้อแท้ เหมือนกับหมดกำลังใจแต่ในขณะเดียวกันลึกๆก็คือการรอคอย บางสิ่งบางอย่างใน เส้นทางการดำเนินชีวิตนะครับก็รอสิ่งที่จะเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าการรอคอยบางครั้งก็อาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะเกิดความรู้สึกหวั่นไหวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องงานนะครับเป็นเด็กถือเหรียญกิจกรรมก็ยังเด่น การพบปะการเจรจาการสร้างโอกาส ยังมีนะครับและลูกน้อง ลูกหลาน บริวารนะครับก็ยังมีส่วนร่วมในการทำสิ่งดีๆนะครับเป็นช่วงเวลาของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นในขณะเดียวกันก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตควบคู่กันไปด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สอง เรื่องการเงินนะครับชาวราศีกันย์ครับเส้นทางการเงินมาเริ่มต้นจาก Temperance ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการคลี่คลายปัญหานะครับ ปัญหาการเงินอาจจะสะสมมานานนะครับมีสภาพการเงินไม่คล่องฝืดเคืองติดขัด มีภาระ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับมกราคมกุมภามีนานะครับเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะ ได้เงินมีโอกาสในการที่จะได้รับ รายได้พิเศษรายได้เสริม และมีโอกาสที่จะจัดการปัญหาของการเงินที่เคยมีได้นะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องการเงินเป็นสิบเหรียญ สิบเหรียญก็คือความสมบูรณ์นะครับหลังจากเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับระบบการเงินของคนราศีกันย์จะเริ่มดีขึ้นนะครับ จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากมีเงินที่รอคอยนะครับก็จะเข้ามาด้วย ตามมาด้วยคำว่าการจัดการการบริหารการวางแผนที่เป็นระบบมากขึ้น ก็ทำให้ สถานภาพทางด้านการเงินเกิดความมั่นคงนะครับอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากนะครับรับเงินมากขึ้นเยอะขึ้นและมีการจัดการวางแผนดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องการเงินนะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยการเรียนรู้การพยายาม นะครับในเส้นทางของการดำเนินชีวิต การงานและการเงินนะครับก็คือเรียนรู้ศึกษาพยายามต่อไปเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับบางทีก็เหมือนช้า แต่นั่นคือโอกาสของท่านนะครับที่จะปรับที่จะเปลี่ยนที่จะแก้ไขต่อไปนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามกันทีนี้เรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของความรัก สำหรับชาวราศีกันย์มักจะให้ค่าความรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวิน อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบคือความไม่แน่นอนในเส้นทางความรักด้วยนะครับเพราะว่าการ มีภารกิจมีหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะครับเป็นต้นว่า อยู่กันคนละที่ มีเหตุจำเป็นบางอย่างเข้ามานะครับคนหนึ่งไปทางทิศเหนือคนหนึ่งไปทางทิศใต้มีความเร่งรีบคือเวลามันไม่ตรงกันนะครับอาจจะเป็นบริหารเวลายังไม่ได้บริหารอะไรยังไม่ลงตัวมันยังไม่ลงล็อกเข้ามาหากันในเส้นทางความรักนะครับก็เลย เป็นช่วงเวลาอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างคิดนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็จะมีผล ทำให้สิ่งที่คาดหวังเกี่ยวกับความรักนั้นต้องใช้เวลาในการรอคอยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับอัศวิน เหรียญนะครับอันนี้ก็คือ บางครั้งนะครับก็จะเหมือนว่ามีใครบางคน พยายามที่จะ เดินออกไปจากตัวคุณ นะครับอันนี้เส้นทางความรักนะครับ ก็อาจจะมีการถึงจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า มันมีแนวโน้ม แนวความคิดหรือไม่ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ความรักก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับความเร่งรีบภาระ การแข่งขันโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับก็จะมาเป็นตัวแปรในเส้นทางความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่ เรื่องของอุปสรรคยังมีอะไรบ้างเพราะว่าเราก็พูดมาหลายเรื่องเหมือนกันและแนวทางชีวิตเป็นอะไรสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมคืออะไร มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือ สภาพการเป็นอยู่กิจกรรมและก็สิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มคำว่าระมัดระวังนะครับ มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์มีกิจกรรมที่ต้องเจอคนค่อนข้างจะเยอะในช่วงมกราคมนะครับต่อเนื่องไปถึงกุมภาพันธ์เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของกิจกรรม การทำงานเป็นหมู่เป็นคณะงานสังสรรค์ยังมีอีกมากมายนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องระวังด้วยการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใดๆก็ตามนะครับก็ต้องรอบคอบนี่เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตด้วยนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย สัญญาการงานสัญญาการเงินสัญญาธุรกิจข้อตกลง ความรักก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มไม่แน่ใจเริ่มมีความสับสนหรือไม่ก็รอการตัดสินใจ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ และสุขภาพ ก็ต้องระวังด้วยถ้าสังสรรค์ถ้ามีกิจกรรมเยอะแยะ ขาดการดูแลสุขภาพก็เป็นปัญหาได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยนะครับก็เรื่องของอารมณ์นะครับใครที่ ดูแลสภาพอารมณ์ตัวเองได้ดีมั่นคง ความ เขาเรียกว่าบรรยากาศดีๆก็จะตามมานะครับมีความคิดใหม่ๆมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อะไรที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับก็หมายความว่าชาวราศีกันย์ในช่วงสามเดือนแรกนี้นะครับมีอารมณ์ค่อนข้างหวั่นไหวมีจิตใจไม่นิ่งแต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่คุณนิ่งคุณก้าวพ้นความยุ่งยากภายในจิตใจได้ทีนี้แสงสว่างสิ่งดีๆโอกาสก็จะเข้ามาครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของแนวทางอุปสรรคนะครับเป็น judgment นี่คือโอกาส ที่จะตามเข้ามานะครับสิ่งดีๆที่รอ มีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับ รองานได้รับงานมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือไม่ก็เริ่มต้นงานใหม่ได้ โอกาสมาถึงนะครับ การเงินนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมีโชคลาภมีเงินเข้าจำนวนมากๆนะครับ ความรักนะครับที่บอกว่ามีปัญหานะครับก็ยังมีโอกาส คนที่รอ รอความรักรอคนรัก มีโอกาสที่ดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นด้านที่ดี ส่วนที่เชื่อมโยงถึงกันคือบุญกุศล ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนก็มีวาสนาดีบุญกุศลส่งเสริมเต็มที่ก็ได้รับข่าวดีๆได้เรื่องราวที่ดีๆเข้ามานะครับคือรอไม่นานก็จะสมหวังบางคนก็ต้องใช้เวลาในการรอคอย ชีวิตไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผลลัพธ์เกิดจากบุญกุศลด้วยอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์นั้นด้วยนะครับ ทีนี้ยังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามในการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นแฮงแมนแฮงแมนคือชีวิตมันกลับด้านเลยนะครับ มันพลิก สิ่งที่คาดหวังกับความเป็นจริง มักจะมาแบบสวนทางกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงที่อยู่อย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างมากมายด้วยก็อาจเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้นะครับชาวราศีกันย์ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าประมาทไม่ได้นะครับ เรียนรู้พัฒนาแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านครับ สรุปดวงคนราศีกันย์ในสามเดือนแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า นะครับ เส้นทางการงานบวกกับเส้นทางของการดำเนินชีวิตนะครับก็จะเริ่มมีโอกาสในการที่จะได้รับข่าวดีๆเรื่องราวที่ดีๆที่รอคอยการงานที่รอนะครับแต่ในช่วงที่รอบางคนก็สับสนบางคนก็อ่อนไหวอ่อนแอคิดเยอะ หรือไม่ก็น้อยเนื้อต่ำใจนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยต้องหนักแน่นต้องเรียนรู้ต้องใจเย็นๆนะครับ เส้นทางการเงินนะครับมีโอกาสดีเยี่ยมในการที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ ไม่ดีเกี่ยวกับการเงินความฝืดเคืองความขัดสนเป็นความสมบูรณ์ความร่ำรวยได้นะครับ ส่วนเรื่องของบุคลิกภาพอันนี้ต้องขอแนะนำสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับก็ต้องระวังเวลาอยู่คนเดียวคิดเยอะคิดมากสับสนบางเรื่องบางอย่างกลายเป็นปัญหาได้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของท่านคือเวลาทำงานสื่อสารกับผู้คนจะเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับความรักดูเหมือนว่ายังไม่ลงตัวคิดคนละอย่างหรือไม่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็รอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยอาจจะมีภาระมีหน้าที่ มีความยุ่งยากบางอย่างก็มาเป็นตัวแปรนะครับต้องรอการตัดสินใจแต่ภาพรวมของการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับในที่สุดก็ มีแนวโน้มจะสมหวังอยู่ได้นะครับการงานมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมร่ำรวยได้นะครับความรักมีโอกาสเพียงแต่ว่ามาช้าหนักแน่นใจเย็นๆนะครับ และสิ่งที่ควรระวังคือการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับต้องรอบคอบมีสติไม่ประมาทนะครับอธิษฐานจิตขอพรและก็สร้างสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะนำท่านไปสู่ความมั่นคงครับ เอาละครับก็บอกเล่าเรื่องราวดวงคนราศีกันย์ในสามเดือนแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาครบทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ควรระวังนะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคต่างๆนะครับก็เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาดูมาชมได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ